โอ้โห ซาร่าเล็กตัดผมสั้นย้อมสีทอง แวบแรกนึกว่าลิซ่าBLACKPINKเป็นนักแสดง นางแบบ และอินฟลูเอนเซอร์ ลูกครึ่งไทยอังกฤษ สำหรับซาร่าเล็ก โดยล่าสุดสาวซาร่าได้มีโอกาสถ่ายแบบให้กับแบรนด์เครื่องประดับชื่อดังอย่าง บัลก้า งานนี้เธอได้อวดลุคใหม่ ตัดผมสั้นย้อมผมสีทอง แถมยังเป็นอะไรที่ดูเข้ากันอย่างมาก แถมยังเจอคอมเมนต์บางส่วน ที่บอกว่ามองบางมุมนั้น เธอก็แอบคล้ายกับศิลปินสาวระดับโลกอย่างลิซ่า แต่จะเหมือนหรือไม่ ต้องมาดูกันค่ะ สำหรับซาร่า เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง ด้วยการแคสติ้งรับงานโฆษณา ต่อด้วยถ่ายแบบ เล่นมิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ โดยเฉพาะละคร มีผลงานทางละครเกือบทั้งหมดทางช่อง 3 ซาร่าได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 33 ในสาขาดาราสนับสนุนหญิงดีเด่น จากละครเรื่อง ลิขิตรัก